แตกร้อยนั่นแหละ
หลุดไปเลยครับ
เปลี่ยนไปเลย
ค่อยไปหาแผลไปไหว้กลับไป
ผมพ่อผมไม่ได้ไม่ได้โดนตะปูอ่ะ อาจจะกัดโดน
หมอปากไปแล้ว
อากาศเรื่องนี้แล้วพี่ยังทำ
แตกในแตกในแตกในครับ
ร้านนึงไม่เหนื่อยเลย
น้อย
แน่เลย
หายใจทางเหนือจะหายใจทาง
แตกในไหม
ยาคุมฉุกเฉิน
แหมพอผ่านพอผ่านบ้านเลยนี่ช้าเลยก็เลยอะ
พีแนท
อ้าว
ไปถึงกลับบ้านด้วย ออกมาหาไม่เจอ
สุกลมไม่หน่อยเดี๋ยวได้เข้าง่าย
อ๋อ เสียงดังไป
ๆเราร้องให้
อีกฝั่งอีกฝั่งอีกฝั่งฝั่งนี้ก็ตีหนี ไอ้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่ไปมอไหนบ้างพี่
ธุรกิจมันเอง
โอ้ใหญ่ก็ไปถึงรังสิตใหญ่ครับ
ก็สิไม่บอกอ่ะ
บอกแล้วนี่ไง
บอกพี่โต้งเลยไปก็ไปด้วยกัน พี่ต่อไปได้อยู่แล้วพี่ต่อบอก อ่าเดี๋ยวไปกินบัวลอย บัวลอย
บัวลอยที่ไหนพี่
การนิเวศสามครับ
อ๋อบัวลอยไข่ เดี๋ยวนี้ ลูกสาวฟันเหยินเอานิดนึงนะครับ
ไม่
ก่อนยังไม่มี
ไม่ใส่แว่นด้วย
หนาวอากาศหนาวไง
ได้
แล้วปากตอนตอนตอนแบบมสี่เงี้ยมสี่ใส่ใส่ชุดเป็นออกมา ก็จะ ใส่ใส่แว่นดัดฟันครับ
ซอยครับซอยซอยใหญ่เลย
ซอยยิก
ซอยซอยซอย
จริงๆไม่ต้องตรงนี้นะไม่ใช่
เนี่ยครับ ฉายา ฟูจิประจันบานก็อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพันซอยเทอร์โบ
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ซอยยิกยิก
เห็นไหม
อ้อ
มาตอนจบ
ใช่ไหมพี่ นี่มาเที่ยวบ้านพระเอกกันหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแวะเขาซอยบ้านพี่บัวนะพี่นะ แวะนั่งกินน้ำหน้าบ้าน
ที่บ้านไม่มีน้ำ น้ำน้ำน้ำที่บ้านไม่สะอาด น้ำที่บ้านไม่สะอาด มีเชื้อโรคต้องใส่แอลกอฮอล์เข้าไปฆ่าเชื้อโรค
นั่นไงนั่นไง ตรงนั้นแหละพี่
น้ำที่บ้านเขาพี่จะมีลักษณะสีแบบขุ่นตุ่นๆหน่อยเหนียวเหนียว
ปลาแรมปลาแรมนะ
ไม่เหนียวใส
ที่ที่ที่ภาคอันนั้นภาคเหนือเรียกน้ำบ้องมา
ใสๆนี่คือแบบหมดแล้วอ่ะ
นี่
โอเคแล้วเชื้อหมดแล้ว
อุตส่าห์ไปทางอื่นแล้วก็ท็อปก็วกมาทางนี้
ใสแจ๋วเลยเนี่ย
ไหวกับล้อใหญ่
ใสแจ๋วเลย
ถ้าล้อใหญ่นี่สุกจนเหนื่อยล้อใหญ่นี่
ไอ้ลูกก๊อฟนี่มันมันมีไฟเหรอไฟทำไมอ่ะ อ่ะอันนี้เก็บก่อนอย่าลืมแล้วก็เอาหลอด
แต่อ๋อนี่นี่
ถอนเข้าไป
อันนี้
เย็น
เก็บก่อนเดี๋ยวพี่ฉายให้
เรียบร้อยครับ
คนไม่เคยไปที่เคยเขาถามว่าพี่พี่พี่จะไปเดี๋ยวพี่กินน้ำนี่เดี๋ยวพี่กินน้ำ
อ๋อ ก็ดูหน้าผมสิครับ
ใส่ซ่อก่อนเลย อยู่เกียร์ใบสุดท้ายป่ะเมื่อกี้ อยู่ร่องไหนร่องสุดท้ายป่ะเมื่อกี้ปรับเกียร์ไปร่องสุดท้ายยัง
ยังครับ
เออเอาร่องที่เมื่อกี้อยู่อ่ะ ดันมาดันมา เอ้ยไม่ใช่มันอยู่ด้านนี้ถูกแล้ว ยกมาข้างหลัง อ่าลงเออถูกแล้ววางไว้วางบนนั้นเออ
โอ้ dahon เนี่ยเนี่ย รถหายากนะเนี่ยไม่มีแล้วนะเนี่ย
ลงยังลงยัง
นี่แฟนผมนะ
ลงเปล่าลงเปล่า
มันเป็นด็อกเตอร์ฮอนเลย
เอ๊ะเปล่า
แฟนผมแม่ง
อ่ะหมุนหมุน
แฟนผมแม่งเรียกไม่ถูกแม่งเรียกอะไรนะฮานอย ฮานอยอีเหี้ย
นึกว่านึกว่ารถเวียดนามเหรอ
อายเขา เธออยากได้รถฮานอย ครับฮานอย
โอเคไหม
เฮ้ยแต่ผมก็ใช้พับอยู่นะผมใช้จาว่า อันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติว่า dahon เนี่ยใช้หลักอานจาว่าถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานแล้ว
ยกขึ้นมาก่อนก็ได้ไหมขึ้นมาก่อนง่ายๆยกขึ้นมาก่อนนี่ซื้อกับเบิร์ดเห็นมันติดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
จะลืมไป
หายแตกแล้ว กับเบียร์ครับ
เออปรับเบรก
สบายแล้วฟินแล้ว
มา
ฟินตั้งแต่ยังไม่ถึงอ่ะ
เยอะ